เครื่องดื่มของเราก็มาแล้ว
เรียกว่าน่าทานมากๆจริงแล้วเปล่าเดี๋ยวฉันขอชิม
อุ้ยหอมมาก
mixed berry ด้วยนะโอเคโอเคอ่ะกินไข่ส้มนะคะ
ได้ไปไปไป อืม
โยเกิร์ตนำเพราะว่าหลอดอยู่ตรงโยเกิร์ต
คน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่าและตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับรายการที่เป็นที่สุดด้านการศึกษาค่ะ
ค่ะ โอ้โห
ก็จริงไหมล่ะคะตาล เพราะว่ารายการของเราเนี่ยเป็นรายการที่พาทุกคนไปบุกตะลุยคณะต่างๆ มหาลัยดังๆ คือเรียกได้ว่าเปิดโลกน้องๆเลยทีเดียว จะบอกนะจ๊ะว่ารายการของเราน้องๆใน
พูด
feedback มหาลัยเตอร์เยอะมากตาลถามว่าพี่เตเตอร์พี่เตตาเนี่ยพาไปบุกตะลุยคณะนั้นมหาลัยนี้คือบางที่เนี่ยไม่รู้ด้วยนะว่ามีสอนในประเทศไทย
จริง
แต่ว่าแต่ต้องขอถามตาลก่อนว่านี่คือเป็นที่ที่ใช่
ๆถามฉันเหรอ อ่ะ
ฉันจะถามใครฉันอยู่กับเธอ
เอาฉันก็รอฟังคำถามจากเธอ
โอเคโอเค คือถ้าพูดถึงสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นเธอนึกถึงอะไร
ค่ะ เอาที่คิดเลยนะ พอมันเด้งขึ้นมาแล้วสถาบันเนาะ เกี่ยวกับการเรียนการสอน
อ่าหนึ่ง
แล้วก็ไทยญี่ปุ่นก็คือต้องมีสอนภาษาญี่ปุ่นแน่ๆ ใช่ไหมล่ะ
อ่าถ้าตาลคิดอย่างนั้นตาลคิดผิด
ถูก อ้าว
คือมันก็มีส่วนถูกอยู่บ้าง
ยังไง
เพราะว่าเนี่ยถ้าคนพูดถึงสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นใช่ไหมเตเตอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่คิดว่าสอนญี่ปุ่นหรือเปล่า
ค่ะ อ้าว
สอนแต่ภาษาหรือเปล่า
เราไม่ใช่เหรอคะ
อ่ะมันมีส่วนแต่มันไม่ใช่ทั้งหมด คือที่นี่เขาวาไรตี้กว่านั้น
วาไรตี้เหมือนเรา พอพอพอ ยังไง ยังไง
อ่ะก็เลยจะบอกเธอให้ไง
ค่ะ
ว่าวันนี้เต้ขอเป็นตัวแทนทุกๆคนเลยนะคะพาทุกคนมาที่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศแห่งสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ
เย
โอ้ปรบมือปรบมือ้ สุดยอดตื่นเต้นมากมาที่นี่เนาะอยากดูหรือยัง
เชื่อ ฉันอยากรู้แล้ว รอไม่ได้แล้ว
ถ้ารอไม่ได้ก็ไปกันเลยค่ะตาล
ไปเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะ
ไป
อ่าตาลและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่ไกด์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
จะบอกเลยว่าวันนี้ไม่มีพี่ไกด์ไม่ได้เลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ
จริงเพราะ
ข้อมูลวันนี้แน่นมาก
แน่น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 
แนนแนนแนนซี
ฉันหมายถึงเออ
พุงเหรอ โอเคแล้วไปนะก่อนอื่นขอสวัสดีพี่ไกด์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่าให้พี่ไกด์แนะนำตัวสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อถิงถิงค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่สาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่สองแล้วค่ะ
คืออยากให้พี่ถิงถิงนะคะ อธิบายว่าคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรแล้วมีสาขาอะไรบ้างคะ
คณะของเรานะคะจะมีทั้งหมด ห้า สาขาค่ะ สี่ สาขาภาคไทย แล้วก็เป็น หนึ่ง สาขาเป็นภาคอินเตอร์นะคะ สาขาแรกนะคะก็จะเป็น IT เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ต่อไปก็เป็น บี ไอ นะคะ เทคโนโลยีสารสนเทศทางธุรกิจ แล้วก็จะเป็น ดี ซี นะคะ ดิจิทัลทางสื่อสารมวลชน อันต่อไปจะเป็น เอ็ม ที นะคะ เทคโนโลยีมัลติมีเดียค่ะ แล้วก็จะมีภาคอินเตอร์นะคะ หรือเรียกว่า ดี เอส เอ นะคะ เรียกว่า Data Science and Analytics ค่ะ
เต้ย
เห็นไหม
เชื่อแล้วแต่อยากให้พี่ถิงถิงอะค่ะ
อ่ะ
พาไปชมห้องเรียนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ห้องนี้ก็กำลังเรียนของสาขา IT อยู่ข้างในจะมีไกด์
ค่ะ
IT ให้ เดี๋ยวให้เขาบอกกับพวกหนูดีกว่า เพราะว่าพี่เองก็บอกได้ไม่มากเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวพี่เขาจะรอรับอยู่
ไปเลยไหมคะ
ไปค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในห้องนี้แล้วเราก็มาอยู่กับพี่ไกด์อีกสองท่านอยากจะให้พวกพี่แนะนำตัวกันสักนิดนึง
สวัสดีครับ พี่ชื่อเจมส์นะครับ ก็เรียนอยู่สาขาวิชา IT ครับ ชั้นปีที่สี่ครับผม
สวัสดีครับ พี่ชื่อภูมินะครับ เรียนอยู่สาขาวิชา IT เหมือนกันครับผม ชั้นปีที่สี่ครับผม
พี่เจมส์กับพี่ภูมิตาลอยากรู้ค่ะว่าหลักสูตร IT เนี่ยเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ก็คือถ้าน้องๆเข้ามาเรียนตอนเนี้ยคือเพิ่งสมัครเข้ามาใหม่ก็หลักสูตรจะเป็นหลักสูตรที่ปรับปรุงใหม่ แล้วก็ตรงเทรนด์ของตลาดแรงงานณปัจจุบันแน่นอน
อืมค่ะ
ก็หลักๆเนี่ยพวกเราก็จะสอนเป็นวิชาทางด้าน Network Programming แล้วก็ถ้าเจาะเข้าไปอีกเนี่ยก็จะเป็นทางด้านวิชาเฉพาะ
อืม
เช่น วิทยาการข้อมูลเบื้องต้นที่สอนโดยภาษา Python ครับ แล้วก็จะมีวิชาเฉพาะอีกก็คือวิชา
ค่ะ
Internet of Things ครับผม I หรือว่าที่เรียกสั้นๆว่า
อืม
ไอ โอ ที ครับหรือว่าที่คุ้นๆหูแน่นอนว่าพูดไปเด็กๆต้องรู้จักก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือแบบเอ
อา
ไอ หุ่นยนต์อะไรเงี้ยครับมีสอนเหมือนกันนะครับครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
Network ก็จะมีสอนเฉพาะเช่นวิชา Wireless เครือข่ายไร้สายครับผมแล้วก็เรื่องของ Network Security ความปลอดภัยครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วตอนเนี้ยคะเรายืนกันอยู่ตรงนี้แต่พี่ๆข้างหลังเขานั่งพี่ๆเขากำลังทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ครับผมที่เห็นนะครับก็พี่ๆเขากำลังทำ lab ครับผมเกี่ยวกับการวัดค่าฝุ่น แล้วก็แสดงผลทางด้านเว็บไซต์เป็น dashboard รวมถึงสั่งการทำงานเปิดปิดไฟครับผมหรือว่าสั่งการทำงานเปิดปิดอุปกรณ์ต่างๆ
อืม ค่ะ
ผ่านทางตัวเว็บไซต์
อืม
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับเป็นส่วนหนึ่งของตัววิชาของไอ
ไอ โอที
โอ ทีครับผม
ที่เกริ่นไปเมื่อเมื่อสักครู่นี้ครับ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะโอ้โฮน่าสนใจมากๆ
ทีนี้เนาะก็อยากจะรู้เลยว่าพอเรียนด้านนี้จบไปปุ๊บน้องๆอยากรู้เลยว่าจบไปเนี่ยประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง
ก็บอกเลยครับ ถ้าเรียนจากสถาบันที่นี่เนี่ยไม่ตกงานแน่นอนครับมีรองรับทุกอาชีพนะครับ
อืม
ก็คือตอนแรกก็อ่ะสมมติจบไปเราอาจจะไปเป็น IT Support ก่อน พอ IT Support ปุ๊บก็เธอไปเป็นนักพัฒนาระบบ Developer หรือว่าจะเป็น Full Stack Developer ก็ได้ครับอย่างเช่นพี่ภูมิเนี่ยเขาก็ทำอยู่
อืม อ๋อทำอะไรยังไงคะ
อย่างช่วงนี้นะครับผมก็ฝึกงานอยู่ในตำแหน่ง Full Stack Developer นะครับผมซึ่งก็ในช่วงที่เป็นโควิด
ค่ะ
สิบเก้า แบบนี้ครับทางสายที่เป็นทางด้าน IT อ่ะจะได้เปรียบกว่าสายอื่นๆครับผมเนื่องจากเราสามารถที่จะ work from home ทำงานอยู่ที่บ้านได้ แล้วก็ประชุมผ่านโปรแกรมต่างๆ ถ้าเรียนจบจากสถาบันนี้ใช่ไหมครับก็ยังมีโอกาสที่จะได้ไปทำงานต่อที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย
ค่ะ โอ้
อย่างพี่ๆหลายๆคนก็
โอ้คุณพี่
Japan
ไป
สองคนมี plan ไหมคะว่าแบบเออจะไปทำงานต่อหรือว่าไปศึกษาต่อที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้
เคยคิดครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรต่างๆ ก็ยังแบบไม่อำนวยเท่าไหร่ครับ
อ่า
เข้าใจเลยอะค่ะ
แต่รองรับแน่นอน
ใช
ใช่ครับ
ไม่ตกงานที่นี่
่
แน่นอนครับ
ปังปุเรเย่
สปังสปัง
เออ
นะครับ
เออได้
มิลลิมาเองอันนี้เป็นมิลลิเจ็บ
โอเค
เห็นไหมตา
ได้
แค่หลักสูตรแรกยังว้าวขนาด
ก็ ก็ขนาดนี้แล้ว
ทำให้เต้ยเนาะอยากจะไปที่ต่อไปกันแล้วอยากไปดูหลักสูตรต่อไปคุณพี่เจมส์พี่บุ๋ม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 
เออ ค่ะ
บุมบุม
<chuckles> คุณพี่คุณพี่สองคนจะไปกับเราไหมคะ
ล่าสุด
คงเดี๋ยวต้องสอนน้องต่อแล้วครับคงไม่ได้ไปด้วยครับ น่าเสียดายเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสอง
อ่ะต้องขอขอบคุณพี่นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
คนมากๆค่ะขอบคุณนะคัะ
บ
อ่า
ค่ะ
ตาแล้วตอนนี้เนาะเราก็ให้พี่ถิงถิงนะคะนำมาสู่ห้องนี้กันแล้วที่สำคัญคือมีใครมาด้วย
ค่ะ วันนี้นะคะพี่ๆก็พาน้องๆมาที่ห้อง บี สี่ศูนย์สอง ค่ะ เป็นห้องที่ บี ไอ แล้วก็ ดี เอส เอ ใช้เรียนกันนะคะ
อ่าแล้วนี่ใครเอ่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อายนะคะ อยู่ปีสามสาขา บี ไอ ค่ะ
พี่อายดวงตาแห่งความสวยงาม
อุ๊ยเขินนะเนี่ย
อ่า แซวนะคะอยากจะให้พี่อายแนะนำนิดนึงว่า บี ไอ คืออะไรแล้วเรียนเกี่ยวกับอะไร
ค่ะ
บี ไอ ก็คือ Business Information Technology ค่ะ บี ไอ นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับการวิเคราะห์และออกแบบฐานข้อมูลค่ะ เพื่อนำไปปรับใช้ในกระบวนการธุรกิจ หรือว่าเป็นการประยุกต์ใช้กับธุรกิจนั่นเองค่ะ
มันทำให้น้องๆเนี่ยเริ่มสงสัยกันแล้วว่าต่างกับ IT ยังไงเพราะว่ามันดูแบบมีการเรียนการสอนที่เหมือนแบบคล้ายคลึงกันหรือเปล่า
อืม
IT เนี่ยเราจะเน้นไปทางเกี่ยวกับ Technical ก็คือพวก coding ไปเลย หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก Network ความปลอดภัย Network อะไรพวกนี้ค่ะ แต่ว่า บี ไอ เรานะคะจะเรียนเกี่ยวกับการเอามาประยุกต์ใช้มากกว่า เราก็จะแบบเน้นไปพวกสายงานแบบ IT Consult IT Audit พวกนี้ค่ะก็จะเป็นผู้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับธุรกิจในการนำ IT ไปใช้อะค่ะ แล้วก็เป็นผู้ตรวจสอบอะไรพวกนี้เลย
คือคล้ายแต่ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวทีนี้อยากจะรู้เลยค่ะว่าเนี่ยที่หนูยืนอยู่ติดมากประชิดว่าสิ่งเลยนะคะนี่เขากำลังเรียนอะไรกันอยู่คะเนี่ยคุณพี่
อืม ค่ะ
เรากำลังเรียน เอส เอ พี ค่ะ รู้จักเปล่า
ไม่เลยอะไรเนี่ย
เนี่ยตัวเนี้ยเป็นระบบ อี อาร์ พี ค่ะ ตอนเนี้ย เอส เอ พี กำลังเป็นที่นิยมเลย เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่เอาเข้าไปจัดการในกระบวนการธุรกิจได้ค่ะ ตัวเนี้ยทำได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นใบ พี โอ ตัวเนี้ยจะเป็น purchasing order ใช่ไหมคะ ก็เป็นพวกใบสั่งซื้อ
ค่ะ
หรือว่าเราจะแบบเอาไปใช้ในการแบบจัดการพวกคลังสินค้าก็ได้ค่ะ ก็ตัวเนี้ยเข้าไปช่วยได้หมดเลยทุกกระบวนการ
พี่อายว่าดีมะ
ใช่ไหม
ดีมาก
โอ้
เก่งอ่ะพี่อายอ่ะ
เอาละค่ะตาลอยากรู้เลยค่ะว่าหลักสูตรอินเตอร์หรือ ดี เอส เอ ค่ะ มีความแตกต่างหรือคล้ายคลึงยังไงกับหลักสูตรภาษาไทยของ IT แล้วก็ บี ไอ ไหมคะ
แตกต่างค่ะ เพราะว่า ดี เอส เอ นะคะ เราจะเรียนเน้นไปเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลเลย เราจะได้เรียนพวกแบบ Big Data Big Data ก็คือข้อมูลเยอะๆเลย ข้อมูลอันมหาศาลพวกนี้ค่ะ เราสามารถทำประโยชน์จากมันได้ ทำเงินจากมันได้ โดยการแบบเอามา mining เอามา visualization ค่ะ visualization ก็คือการจัดการข้อมูลออกมาให้อยู่ในรูปแบบอ่านง่ายที่สุด เข้าใจง่าย ตัวนี้ก็จะทำให้ข้อมูลมีมูลค่ามากขึ้นค่ะ จบไปก็สามารถเป็นพวก Data Scientist Data Analysis ได้ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นอินเตอร์ใช่ไหมคะ เราก็จะเรียนเป็นภาษาอังกฤษด้วย
ค่ะ
ว้าวมากอ่ะ
จริง
บังเนาะ
ปังมาก
ฟัง
แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ
มีอีกเหรอคะ
ที่นี่มีอีกอ่ะเนาะเพราะว่าที่นี่ก็อย่างที่บอกไปแล้วเขามีถึงสี่หลักสูตรภาษาไทยแล้วก็อีกภาคอินเตอร์แต่ว่าเราจะไปในฝั่งของสื่อกันบ้างอยากไปไหม
ใช่
อยากค่ะ
อยากไปหรือเปล่า
อยากค่ะ
อยากไหม
อยากอยู่แล้วค่ะ
ไอ้ไออยู่นี่นะ
อุ้ย
เธอขอไปกันซะ
เขาไม่ให้ไปอ่ะ
เดี๋ยวให้พี่ถิงถิงเนาะพาเราไปที่หลักสูตรต่อไปกันเลย
ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่าก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณพี่อายมากๆเลยนะคะ
อืม ขอบคุณนะคะ
โอ้โฮ ว้าวซ่ามากๆ ตอนนี้คุณพี่ถิงถิงพาตาลกับเต้ยมาที่ห้องสตูดิโออะไรคะเนี่ย
จริง อ่า อ่า
ก็ตอนนี้นะคะ พี่ก็พาน้องๆมาที่ห้องสตูดิโอของคณะ IT นะคะ
อืมแล้วเราก็มีพี่ไกด์คนใหม่อีกแล้ว
ใช่ค่ะ
อยากให้พี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ่าสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมมิวสิกนะครับ เป็นนักศึกษาของ TNI อยู่สาขา ดี ซี ครับผม อยู่ชั้นปีที่สองครับ
ดีเลย มีคำถามจะถามคุณพี่มิวสิกอยู่พอดี
ค่ะ
ได้ครับผม
อยากจะรู้ว่าหลักสูตร ดี ซี เนี่ยคืออะไร แล้วเรียนอะไรบ้าง
ดี ซี นะครับผม ดี ซี จะเป็นเน้นเกี่ยวกับการเรียนเบื้องหลังต่างๆครับผมการจัดองค์ประกอบภาพงานวิดีโออะไรประมาณนี้ครับ
อืม ก็คือเป็น feel
เป็น feel แบบเหมือนคล้ายๆนิเทศแหละครับ
อ่า คล้ายๆกันทีนี้อยากจะให้เจาะลึกลงไปอีกว่า
อืม
ได้ครับ
คือมันเรียน สี่ ปีใช่ไหมคะอยากจะรู้ว่าปีหนึ่งถึงปีสี่เนี่ยแต่ละปีเนี่ยคือเขาเรียนอะไรกันบ้าง
ครับผม อย่างปีแรกนะครับผมจะเป็นความรู้พื้นฐานเบื้องต้นนะครับ การออกแบบสื่อการทำงานโฆษณาต่างๆอะไรประมาณนี้ครับผม
ค่ะ อืม
ส่วนปีสองนะครับ ปีสองนะครับจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพ การทำหนังสั้น การออกแบบ sound อะไรประมาณนี้ครับผม ส่วนปีสามนะครับก็จะเป็นการต่อยอดจากปีสองนั่นเองก็คืออาจจะเรียนเพิ่มมากกว่านี้เพื่อให้ต่อยอดจากปีสองนั่นเองครับผมส่วนปีสี่นะครับก็คือเริ่มทำงานจริงแล้วก็คือเหมือนกับการไปเผชิญโลกภายนอกจริงแล้วว่าการทำงาน
ค่ะ
production เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้ครับ
ก็เหมือนฝึกงาน
ฝึกงานนั่นแหละครับผม
อ่ะ
อืม ค่ะ
อยากจะรู้ว่าห้องนี้ปกติเนี่ยคือเขาเรียนอะไรกัน
อ่าห้องนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็เขากำลังทำรายการอ่าเป็นรายการสัมภาษณ์นะครับผมก็สามารถจัดองค์ประกอบแสงภาพได้ด้วยแล้วก็การทำหนังสั้นก็ใช้ห้องนี้เหมือนกันครับผม
อ่า
ตาลอยากรู้ว่า
อืมครับ
ดี ซี เนี่ยสาขาของคุณพี่เนี่ยแตกต่างยังไงกับคณะนิเทศคะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่า ดี ซี เนี่ยคือเบื้องต้นแล้วมันจะเหมือนกับเรียนเบื้องหลังมากกว่าครับผมส่วนจริงๆแล้วนิเทศเนี่ยมันจะตรงสายเลยแต่ส่วน ดี ซี ก็อย่างที่เห็นนะครับอ่ามีการเรียนเบื้องหลังอย่างเช่นการกำกับภาพกำกับเสียงกำกับด้านโฆษณาต่างๆอะไรประมาณนี้ครับ
ประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะ
อ่าเรียนแล้วจบแล้วก็จะอ่าไปประกอบอาชีพเช่นอ่าการเป็นผู้กำกับการทำงานเบื้องหลังเช่นถ่ายภาพงานวิดีโออะไรอย่างงี้ครับผมแล้วก็สามารถเป็นนักแสดงก็ได้เช่นกันถ้ามีความสามารถอยู่แล้วอะไรประมาณนี้
อา
ทีนี้พอรู้ว่ามันน่าสนใจขนาดนี้แล้วเนาะ
ค่ะ
มันก็ต้องมีอีกอย่างที่คุณพี่ถิงถิงพูดไว้ เออว่าหลักสูตรคุณพี่ถิงถิงก็ว้าวไม่แพ้กันพาเราไปได้ไหม
ก็ต้องไปแล้วไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปที่อีกสาขาหนึ่งเลย
เออ เนาะ แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณพี่มิวสิกนิดนึง
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณนะคะที่
ขอบคุณ
ั
ให้ความ
ค่ะ
บขอบคุณครับ
รู้เราสุดยอด
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เลยค่ะโอเคพี่ถิงพาไปหน่อย
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
อ่าตาลตาลแล้วตอนนี้เนาะคุณพี่ถิงถิงเนี่ยก็พาเรามาอยู่กันที่ห้องอะไรคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะพี่ก็พามาที่ห้อง Mac นะคะ ก็คือห้องนี้จะใช้เครื่อง Mac ในการเรียนทั้งหมดเลยค่ะ
ถือว่าฉ่ำมากๆ ทุกตัวเลยเป็น Mac หมดเลย ที่สำคัญไปกว่า Mac นะคะ ตอนนี้เราอยู่ข้างใครกันเนี่ย
อืม
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมเฟิร์สนะครับนรเบศคันฮูนครับ เป็น First Runner Up ของ Mister National Thailand และยังเป็น Brand Ambassador ให้กับโครงการหมู่บ้าน Sunshine International ครับผม
อืม
นี่ไง เราอยู่ข้าง Ambassador ทีนี้อยากจะรู้เลยนะคะว่าแบบหลักสูตร เอ็ม ที เนาะคือเขาเรียนอะไรกัน มันคือมันเกี่ยวกับอะไรบ้างคะอยากรู้มากเลยค่ะ
เอ็ม ที นะครับก็จะเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับการออกแบบเว็บ ออกแบบ app design การเขียนโค้ดโปรแกรมทั้งหลายนะครับ แล้วก็การสร้างเกมขึ้นมาครับผม แล้วก็ยังมีการตัดต่อวิดีโอขึ้นมา อีกด้วยครับ
แอนิเมชันก็มีด้วยนะคะ เป็นพวกเหมือนกับว่า motion graphic ก็ทำได้ด้วยค่ะ
อ่าทีนี้อยากจะรู้เข้าไปอีกค่ะว่าแบบหลักสูตร เอ็ม ที อย่างนี้เนาะที่อธิบายไปเมื่อกี้ต่างจากหลักสูตร ดี ซี ยังไง
หลักสูตร เอ็ม ที ของเราก็จะเป็นเรื่องการเน้นใช้กราฟิกการใช้แอปอย่างนี้นะครับ ส่วนของ ดี ซี จะเป็นเรื่องการภาพยนตร์เบื้องหลังนะครับ การใช้กล้อง การถ่าย วิธีมุมกล้อง และการตัดต่อนะครับ ซึ่งสามารถร่วมงานกับ เอ็ม ที ได้นะครับ
ก็ ดี ซี มันจะเรียกง่ายๆเหมือนกับว่าเป็น IT ผสมกับนิเทศไปโดยตัวนะคะ ส่วน เอ็ม ที จะเป็นเหมือน IT ผสมกับศิลปะอะค่ะ มันก็จะมีความใกล้เคียงกันแต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนกัน
นั่นเอง
ก็คือคล้ายคลึ
ใครคืนก็
ง
ใช่
ฟังคุณพี่ว่าเออแบบที่ฟังมาเนี่ยเราถนัดอะไร
ใช
แบบเนาะว่าแบบคู่ไหนอะไรที่เราเหมาะเนาะก็เลือกเรียน
่ คือตาลอยากรู้เลยค่ะว่าจบไปแล้วประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะ
อ๋อ เอ็ม ที สามารถเป็น graphic designer เป็น coder สามารถเขียนเว็บได้ เขียนโปรแกรมได้ สามารถทำแอปได้ครับผม
อืม
Animator ก็ได้ Editor ก็ได้
ได้ครับ
แต่ตาลสังเกตดูนะคะว่าแบบทุกสาขาที่เราเจอมาเนี่ยก็จะมีคำว่าเทคโนโลยีต่อท้ายตลอดเลยค่ะเต้ย
อืม อืม ใช่จริงเพราะยุคนี้เป็นยุคแห่งเทคโนโลยีเนาะแล้วจะบอกว่าการเรียน่การสอนเนี่ยก็คือตอบโจทย์กับยุคนี้มากๆเรียกว่ามันจริงอย่างที่พี่เขาบอกว่าจบไปเนี่ยมีงานทำแน่นอนนั่นเป็นประเด็นที่หลายๆคนสงสัยเนาะ
ใช ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าอยากจะคุณพี่สองคนก่อนที่มาเรียนที่นี่คือรู้สึกไหมว่าสถาบันแบบเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นคือแบบเรียนแต่ญี่ปุ่นหรือเปล่าเคยสงสัยกันไหมคะ
เคยครับ
เออนี่ไง
ใช่ค่ะ
เราจะไปไขประเด็นนี้กันไปหาที่นั่งคุย
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ถิงพาไป
เอ้าแล้วคุณพี่ไม่ไปด้วยกันเหรอคะ
อันนี้นอกรอบไง
อ่ะนอกรอบ
ใช่นอกรอบ
รอบไหนอะ
อ่ะเอารอบไหนนะ
โอเคอ๋อแต่ก่อนอื่น
อะไรอีก
ต้องขอขอบคุณคุณพี่
อ๋อ
ครับผมผมครับ
มาก
สำคัญมากขอบคุณ
ผมครับ
ๆใช่
นะคะ
ครับ
จะเราจะลืมพี่ไม่ได้เลย
ค่ะขอบคุณมากๆคือฉันมัวแต่มองหน้าเขาไงฉันก็ลืม
อ่าไม่เป็นไร
<laughs> โอเคค่ะเราไปกันเลย
ค่ะเดี๋ยวไปคุยกับพี่ขิงกันเนอะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะตามไปเลยค่ะตอนนี้เราก็เข้าสู่ช่วงไลฟ์สไตล์
ใช่แล้วพี่ขิงแนะนำมาร้านนี้เลยใช่ไหม
โอ้
ได้ค่ะ
คะ
คุณพี่ถิงถิงชอบทานอะไรนะคะ
ก็ปกติแล้วจะชอบทานเป็นขนมเค้กสตรอเบอรี่ mix berry ปั่นวิปครีมราดซอสช็อกโกแลต
อ๋อ
ถือว่าน่าสนใจมากแต่เต้ยก็เลยไม่พลาดที่จะสั่งค่ะ
ใช่ค่ะ เริ่ม
หมูกรอบผัดพริกแกงไข่ดาวพิเศษเบิ้ลๆเลยจะสามจานพี่จ๋า <laughs> โอเค
โอเค
สั่งละ mix berry ปั่นสิฉันน่ะเธออะไร
อ่ะฉันเอาวิปครีมราดช็อก
เออ
หนูเอาเป็นเค้กส้มละกันค่ะ
เครื่องดื่มของเราก็มาแล้ว
เรียกว่าน่าทานมากๆแล้วจะบอกเลยว่าเราต้องขออนุญาตถอด face shield นิดนึงเนาะเพราะว่าไม่งั้นจะทานไม่ได้
ใช่เพราะว่า อุ้ยหอมมาก
จริงแล้วเปล่าเดี๋ยวฉันขอชิม mix berry ด้วยนะโอเคโอเคอ่ะชิมเค้กส้มนะคะ
ได้ไปไปไป อืม
โยเกิร์ตนำเพราะว่าหลอดอยู่ตรงโยเกิร์ต
คน
กินตรง mix berry หน่อย
อร่อยไหมคะ
ดีค่ะถือว่าแนะนำได้ดีนะคะ
ใช่
สลับกันกินบ้างไหมคะ
สลับกันกิน
เดี๋ยวขอข้ามคำถามดีกว่านะคะจริงๆพี่หญิงอยากจะรู้นะอันนี้เป็นเป็นคำถามที่คนสงสัยจริงๆ
โอเค ค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าพอพูดถึงสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นปุ๊บเอ้ยภาษาญี่ปุ่นเป็นที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเป็นที่เรียนภาษาหรือเปล่า
อ่า
ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าไทยญี่ปุ่นก็แน่นอนค่ะว่าทุกคณะที่นี่ต้องเรียนภาษาญี่ปุ่น แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบเราต้องแบบมีความรู้ญี่ปุ่นมาก่อน เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะปูความรู้พื้นฐานให้ตั้งแต่ศูนย์เลยตั้งแต่แบบ R E U A O พยัญชนะของภาษาญี่ปุ่นเลย เพราะว่าอย่างพี่เองนะคะ ตอนที่เข้ามาก็ไม่มีพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นเลยค่ะ แต่ว่าเขาจะค่อยๆสอนไปทีละ step ทีละ step
ทุกสาขาทุกคณะนี่คือต้องเรียนญี่ปุ่นเหมือนกันหมดเลย
ต้อง เรียนภาษาญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าตอนนี้ตลาดที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาต้องการคนที่ทำงานในสายงานนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเรียนภาษาญี่ปุ่นติดไว้อ่ะเวลาเราไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นอ่ะมันจะทำให้เราง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็โอกาสได้งานสูงขึ้นด้วยค่ะ
นี่เลยใครชอบญี่ปุ่นเนาะตอบโจทย์นะเนี่ย
คือตาลอยากรู้เลยค่ะว่าที่นี่มีทุนการศึกษาสำหรับคนที่สนใจไหมคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นทุนค่าหน่วยกิตนะคะ ก็คือจะเริ่มที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกค่าครองชีพ สามพัน บาทต่อเดือน ก็ปีละ สามหมื่น บาทค่ะ
คุณพี่ถิงถิงคะแล้ว TNI World Class นี่คือทุนอะไรคะ
ทุน World Class นะคะ จะเป็นทุนสำหรับนักศึกษาที่เข้าค่าย World Class นะคะ ซึ่งคนที่จะเข้าค่ายนี้ได้ต้องมีเกรดเฉลี่ยสะสม สามจุดสองห้า ขึ้นไปค่ะ โดยค่ายนี้จะได้ทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับเงินสนับสนุน สามหมื่น บาทเพื่อที่จะศึกษาแลกเปลี่ยนที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อืม
โดย สี่ ปีก็จะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
ดีจัง
ก็คือได้ครบเลยงั้นก็ต้องติดตามค่ายนี้ให้ดีๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว่ามีช่วงไหน
อย่างคุณพี่ถิงถิงนี่สนใจไหมครับไปญี่ปุ่น
ทุนนี้มันผ่านมาแล้ว มันต้องตั้งแต่มหก
อ๋อ
คนที่อยู่มหกอะค่ะ จะต้องเข้าค่าย คนที่เข้าค่ายเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ที่จะได้ทุนนี้
ขอสอบถามค่ายนี่สมัครแบบมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
อุ้ยเลิศนะ
เป็นเธอเธอเข้าไหม
ข้าวเข้าเดี๋ยวนี้
เธออยากมาญี่ปุ่นไหม
อยากมากแล้วก็เห็นมีอีกทุนหนึ่งเขาเรียกว่า
อะไร
อ๋อ
ก
ก
กลอ
กยศ
เธอรู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เออ อุ๊ย
กยศ
ฉันทำการบ้านมาไง
โอเคโอเค
จะเป็นทุนกู้ยืม กยศ เขาจะมีทุนให้กู้ยืมได้
อ่าก็คือ
ค่ะเราเดินทางมาถึงคำถามที่น้องๆเนี่ยฟังมาตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากเรียนแล้วอยากจะรู้เลยว่าสอบเข้าเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้างคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ สอบเข้านะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง แบบค่ะ จะมีโควต้านะคะ สามารถที่จะสอบชิงทุนได้ ทุนการศึกษาสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมกับค่าครืองชีพ
อ ม
สามหมื่น บาทค่ะ อีกแบบหนึ่งก็คือสอบตรงนะคะ สอบตรงก็ สองจุดห้า ขึ้นไปสามารถสอบชิงทุนได้ แต่ว่าไม่ว่าจะเกรดเฉลี่ยไหนก็สามารถสอบเข้า TNI ได้เหมือนกันค่ะ
เออ
อ่ะสมมติว่าเราไม่ได้เรียนสายวิทย์คณิตนะหรือว่าเอ๊ะเราเรียนสายศิลป์นะแต่ไม่ได้เรียนวิทย์อะไรเงี้ยสามารถไหมคะอะไรอย่างงี้
สามารถเข้ามาได้ค่ะ เพราะว่าอย่างตัวพี่เองก็อยู่ศิลป์ภาษาจีนก็สามารถสอบเข้ามาได้
อืม การเดินทางมายังไงบ้าง
ที่นี่นะคะก็จะมีรถเมล์ผ่านนะคะ ก็สามารถนั่งรถเมล์มาได้ หรือจะมี Airport Link นะคะ Airport Link หัวหมากก็สามารถมาได้เหมือนกันค่ะ และในอนาคตจะมีรถไฟฟ้าศรีนครินทร์นะคะ
ค่ะ ก็คือสะดวก
ก็อยากจะให้พี่ถิงถิงเนาะฝากถึงน้องๆที่อยากจะเข้าที่นี่นิดนึงว่าเออเรามีอะไรอยากจะพูดไหมคะเป็นกำลังใจให้น้องๆ
ค่ะ ถึงน้องๆนะคะ ที่อยากที่จะเข้า TNI นะคะ บอกเลยว่าคณะนี้นะคะ ไม่ได้เป็นคณะที่ยากขนาดนั้น ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเรียนแต่โค้ดเลยขนาดนั้นนะคะเพราะว่าในแต่ละสาขาคนสามารถที่จะเลือกมาได้
ค่ะ
แล้วก็อย่างภาษาญี่ปุ่นนะคะ มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ ทุกคนจะเริ่มต้นกันใหม่ ค่อยๆเรียนกันไปเรื่อยๆค่ะ
สมัครไหม
สมัครไหมคะ
เนี่ย
ยื่นแล้ว
ไปแล้ว
อ้าวทำไมไม่ชวนนะ
ก็เธอมัวแต่เข้าห้องน้ำอ่ะ เป็นยังไงบ้างวันนี้ที่เต้ยพาตันตาและทุกคนมาทัวร์ในวันนี้
ว้าวมากๆเพราะว่าพี่ๆอ่ะได้ปฏิบัติจริงตั้งแต่ปีหนึ่งเลยค่ะเต้ย
อืม ใช่ และอีกหนึ่งจุดที่เต้ยสัมผัสได้ที่มาที่นี่ในวันนี้หนึ่งวันเต็มนะคะ
ค่ะ
จุดแข็งของที่นี่เลยคือด้านภาษา เพราะว่าใครที่มาที่นี่คือจะได้เรียนภาษาด้วย
อ๋อ
และไม่ต้องห่วงว่าจะทำได้ไหมจะพูดได้ไหมเขามีปูพื้นฐาน
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่แบบว่าไม่ได้เลยไปจนเก่งเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เต้ยก็อยากให้ที่นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับสายเทคโนโลยีเนาะที่อยากจะเข้าที่นี่แล้วบวกกับที่ชอบภาษาญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าที่นี่คือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ตอบโจทย์และก็คุ้มค่ามีประสิทธิภาพสูงสุดมากๆเลยค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนะคะเต้ย
แต่เต้ยก็ต้องขอขอบคุณคณะเทคโนโลยีสารสนเทศแห่งสถาบันเทคโนโลยีไทย-ญี่ปุ่นมากๆเลยค่ะ
เย้ขอบคุณ
ที่ให้เราเนาะสองคนมาบุกตะลุยนะตาเนาะขอบคุณมากนะคะ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
เนาะแล้วสำหรับครั้งหน้านะคะ เราจะไปบุกตะลุยไปใช้ชีวิตที่ไหนนะคะมหาลัยอะไรต้องติดตามนะคะกับรายการ
ใช่ค่ะ
Dek Maharai แต่ที่สำคัญที่สุดคืออย่าลืมกด
ค่ะ
subscribe YouTube ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบา
ค่ะ
ค่ะ
ย
สวัสดีค่ะ
กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ
มากันเยอะๆนะคะ
อ่ะไปอีกหน่อยหนึ่งโปรโมทอีกนิดนึงเอาอีก
เอาอีกเอาอีก มากันเยอะๆนะคะ ที่นี่มีแต่คนน่ารักๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เอ
อันนี้ให้
ทุกคน
อได
มีแต่คนรอต้อนรับน้องๆอยู่นะ
้
เอ
คะ
อืม
อภาษาญี่ปุ่นหนึ่งที โอเค เตรียมก่อนเอาใหม่
สวัสดี
ซาเน
เจเน่
さようなら。
ไซโยนาระ